สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจัดเอกสารนะคะ จะไปยื่นCID นะคะ ตรวจสอบประวัติที่กรมตำรวจนะคะ งานก่อสร้าง อันนี้มี CID แล้ว เดี๋ยวอันนี้มีผลโรคแล้ว ดูโฉมหน้ามีใครบ้าง เยอะมาก รอนัดวีซ่านะคะ รอนัดวีซ่านะคะ งานก่อสร้างนะคะ รอนัดวีซ่านะคะ อันนี้รูปใครคะ รูปใครคะ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบก่อนว่าใครมีประวัติอะไร มีคดีอะไรนะคะ มีหลายคนมาก เต็มตะกร้าแล้วค่ะ อันนี้ด้วย